อย่าไปทะเลาะกันให้คนอื่นเห็น ให้ประเทศอื่นได้เห็น มันอายเขา บรรพบุรุษ จะด่าว่าพวกมึงกูหาแผ่นดินมาให้พวกมึงยังมาทะเลาะกันอีก เขมรมันจะได้ยินว่าเราทะเลาะกัน มันจะสมน้ำหน้า มีอะไรก็คุยกัน แม่ทัพไม่เคยทะเลาะกับคนไทยด้วยกันแม้ว่าเขาจะด่าก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้า ศัตรูด่าผมต้องสวนคืนทันที หน้าไม่เหมือนบรรพบุรุษผม ไม่เคยกลัว เมื่อกี้เป็นคำพูดจริง ถ้าเรามีจิตใจสุจริตเพื่อชาติบ้านเมือง เป็นคนดีของประเทศชาติ ไม่ต้องกลัวอะไร